นี่เดี๋ยวให้ไปเสียบแล้วไปไว้ไหน
เพราะว่าแค่จับ
สนามกอล์ฟ
เป็นอาจารย์สมชายด้วยไหมคะ
สอง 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 นี่เจ้าอาวาส ก็จะเหลือเป็นเป๊ปซี่ครับ แต่ว่าเป๊ปซี่ดีที่สุด ศาสนิกชนเคารพกราบไหว้ พระพัฒน์ก็ช่วยด้วยตอนนี้ ระวัง จังหวัดปทุมธานี อันนี้
ที่ให้กับ
สวัสดีค่ะ
ผู้นี้นะครับ ว่าแต่มีเวลาท่านผู้ มาเป็นผู้ที่จะได้อาราธนานับเป็นลำดับไปครับ ขอเจริญพร
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Saṅgho āya tisaraṇathāya ti mā
ช่วยกันถวายเลยครับ
หลวงปู่เสง วัดบางนา ภาค 3 ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ไปหัวหน้าคณะ ในศาลแรงงาน ผู้พิพากษาสมทบจุดบูชาเทพจะได้จุดบูชาเทพพระเกศสีทองของ จุดธูปท่านจุดธูป แล้วท่านก็รับธูปหางจากเจ้าหน้าที่ปักนำและแขกผู้มีเกียรติ ที่ในผลไม้ปักเลย แล้วก็ปักที่ไอ้สูงสุดเลยนะ ให้ความสะดวกแล้วก็มงคล เจ้าพระองค์นั้นด้วย อ่านชาวโลกเพื่อมนุษย์ทั้งหลาย ต่อพระควตาธัมโมสงฆ์เจ้า หมู่นั้น สังฆาสาธุกังพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะที่พระสิเจ้าพระอิศวรพระเจ้าแผ่นดินคุ้มสนิทใจทั้งหลายทีกระทำการเผยพระทวารตรนนอนทางว่าดังเป็นเสียงของเป็นการเข้าใจ หอนมาเยี่ยมหน้าต่างกุดเดือนวางกลางแต่แสดงทางช้อนหอยมุกตังตาชาติตากไม้แสดงป่าและกาคือรับผสมบทครบพร้อมต้นไม้ทิ้งพื้นทิ้งบ้านในกุฏิวิหารศาลาการประเรียนเขียนรูปพระบทพระบรมศพพระบรมเลย ให้สถานที่สะอาดบริสุทธิ์จะได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มามิเทวาติจงมีสมณหารศาสนิกชนตลอดกาลนาพร้อมใจกันกล่าวคำถวายท่านนะโรยให้รอบเลยท่าน โรยให้รอบเลยโกยให้รอบเลยช่วยกัน พระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชา
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทาลานิยาจามะ
พุทธังสรณัง
สิกขาปะทังสมาธิปะทังสมาธิยา
10 บาทใช่ไหม ที่เอาภาชนะมา
ผู้สร้างครับ อ้าว
วัสฤทธิ์พลอยประมาศนะครับนะฮะเป็นผู้จัดสร้างพญาครุฑรุ่นเหนือดวงนะครับนะก็วันนี้นะฮะเป็นวันบวงสรวงนะครับบุรพคณาจารย์นะครับแล้วก็เป็นวันหล่อชนวนมวลสารนำฤกษ์นะครับนะแล้วก็วันนี้ บวงสรวงที่วัดบางนานะครับนะหลวงปู่เสงวัดบางนานะครับจังหวัดปทุมธานีนะฮะวันนี้เป็นวันคล้ายวันมรณภาพหลวงปู่ด้วยแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับนะไปกราบไหว้สรีระร่างกายหลวงปู่นะฮะก็ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับนะแล้วก็วันนี้ในช่วงเย็นเนี่ยฮะเราก็มีบวงสรวงที่วัดไตรมิตรนะฮะก็ในช่วงเย็นเนี่ยฮะก็ประธานฝ่ายสงฆ์ก็จะเป็นสมเด็จเจ้าคุณธงชัยนะครับแล้วก็หลวงพ่อมีชัยนะอยู่วัดหงส์รัตนารามนะครับในช่วงเช้าก็พลตำรวจโทต่อศักดิ์สวยมนต์นะฮะมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสท่านเมตตาเรามากนะครับขอบคุณท่านต่อศักดิ์สวยมนต์มากครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับพญาครุฑรุ่นเหนือดวงในครั้งนี้นะฮะก็ เราสมทบนะฮะ ยกอุโบสถครับแล้วก็ สร้างพญาครุฑนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับช่องทางการเช่าวัตถุมงคลนะครับก็อยู่ในเพจดีโอเล่นะครับแล้วก็เพจไลฟ์สดต่างๆนะครับนะของพระเครื่องใน Facebook นะในวันที่ 10 เมษายนโดยประมาณนะครับจะมีพิธีพุทธาภิเษกอันนี้คือบวงสรวงชนวนมวลสารนะครับ เดือนเมษายนเนี่ยนะจะมีพิธีพุทธาภิเษก ครั้งใหญ่นะครับจากที่วัดบางนาจังหวัดปทุมธานีครับฝากพญาครุฑรุ่นเหนือดวงด้วยนะครับวัตถุประสงค์เราชัดเจนมากนะครับเพราะว่าโบสถ์น้ำท่วมทุกปีนะครับแล้วก็เราเนี่ยอยากจะให้ทางวัดคือตั้งแต่สิ้นหลวงปู่เสงไปแล้วเนี่ยนะครับ วัดเนี่ยค่อนข้างทรุดโทรมมากนะครับแล้วการเป็นอยู่ในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่แบบว่าไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนนะครับแล้วก็เราอยากจะให้วัดเนี้ยกลับมามีชื่อเสียงอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วคนในพื้นที่เนี่ยนะก็เขาจะได้มีการอยู่การกินที่ดีขึ้นนะครับเราก็เลยเจตนาการสร้างครั้งนี้ก็เลยอยากจะสร้างพญาครุฑเพื่อให้ เป็นการท่องเที่ยวมีคนเข้ามาเที่ยวนะครับจะได้มีรายได้เข้าวัดนะครับ